อย่างที่บอกปีนี้เนี่ยสงกรานต์คาดการเลยว่าการเดินทางจะเยอะ
ครับ
ซึ่งเมื่อสักครู่เราก็เพิ่งรายงานคุณผู้ชมไปว่าโอ้โหรถแน่นตั้งแต่ยังไม่หยุด
อืม โอ้โฮ รถแน่นแล้ว รถติดแล้ว ใช่
วันเดี๋ยววันนี้เนี่ยวันนี้แหละเย็นๆน่าจะแน่นขึ้นไปอีกนะคะ
น่าจะแน่นมากขึ้นไปอีกนะ
ดังนั้นการเตรียมการที่จะดูแลพี่น้องประชาชนในเส้นทางต่างๆสำคัญมากนะคะ กรมทางหลวงเองค่ะ ก็มีการเตรียมการรวมไปถึงของขวัญที่จะมอบให้กับประชาชนในช่วงสงกรานต์นี้ด้วยนะคะ
อืม
มีอะไรบ้างเราไปพูดคุยนะคะ กับท่านพงศกรจุลโพผู้อำนวยการสำนักบริหารบำรุงทางกรมทางหลวงนะคะ สวัสดีค่ะท่านผอ.พงศกรคะ
สวัสดีครับ
ครับ
ครับผม
ค่ะ
ท่านผอ.ครับ ในช่วงเทศกาลสงกรานต์ในปีนี้คาดการณ์เลยว่าน่าจะมีปริมาณรถเยอะมากในหลายพื้นที่เลย คาดมีการคาดการณ์ไหมครับว่าในพื้นที่ไหนจะปริมาณรถเยอะที่สุดฮะ
อืม
ครับตอนนี้ที่ทางกรมทางหลวงนะครับเราคาดการณ์ช่วงเทศกาลสงกรานต์ปีนี้นะครับ
ครับ
ระหว่าง สิบเอ็ดถึงสิบเจ็ด เมษายนเนี่ยเราคาดการณ์แล้วเราพบว่ามีการเดินทางเนี่ยประมาณเจ็ดล้านคัน
อือฮึ
เจ็ดล้านคันเศษนะครับซึ่งตรงนี้ถ้าเราเปรียบเทียบกับเทศกาลสงกรานต์เมื่อปีที่แล้ว
โอ้
สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เนี่ยจะเพิ่มขึ้นนะครับประมาณ ห้าจุดสามเปอร์เซ็นต์ นะครับ
อืม
สำหรับเส้นทางหรือที่จะมีรถที่มากที่สุดนะครับก็คือสายถนนพหลโยธินครับทางหลวงหมายเลขหนึ่งซึ่งเป็นเส้นทางเดินทางไปสู่ภาคเหนือกับภาคอีสานเส้นนี้เนี่ยจะมีการเดินทางคาดการณ์ประมาณหนึ่งล้านคันเศษนะครับซึ่งก็
อืม
อืม
เพิ่มขึ้นประมาณ สองจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ ครับ
ครับ
อ๋อนะคะ
อ๋อ
นะอย่างนี้แสดงว่าในส่วนของภาคเหนือภาคอีสานเนี่ยจะต้องมีการเตรียมเส้นทางเลือกไว้เพื่อที่จะระบายการจราจรอะไรด้วยใช่ไหมคะ
ครับทางกรมทางหลวงเราก็ได้มีการเตรียมเส้นทางเลือกนะครับเพื่อหลีกเลี่ยงปัญหาการจราจรติดขัดนะครับในเส้นทางที่มุ่งสู่ภาคเหนือภาคอีสานนะครับแล้วก็รวมไปถึงภาคใต้ด้วยนะครับที่
อืม อ๋อ
อืม
ที่เตรียมเอาไว้ครับ
ค่ะ
ครับผม แล้วอย่างงี้ถ้าสมมุติว่าพี่น้องประชาชนอยากจะเดินทางไปแต่ละพื้นที่มีเส้นทางไหนแนะนำไหมครับ
เอออยากให้ผอแนะนำเลยค่ะเส้นทางของแต่ละภาคเนี่ยค่ะ
ครับ ภาคเหนือนะครับผมผมขอเรียนถึงภาคเหนือก่อนนะครับภาคเหนือเนี่ยปกติแล้วที่จะใช้เส้นทางกันก็คือใช้เส้นทางกรุงเทพรังสิตอยุธยาอ่างทองสิงห์บุรีนะครับก็คือใช้ทางหลวงหมายเลขหนึ่งพหลโยธินไปเข้าทางหลวงหมายเลขสามสิบสองสายเอเชียนะครับ
อืม
ครับ
แล้วก็ถึงอำเภอมโนรมนะครับเข้าทางหลวงหมายเลขหนึ่งมุ่งหน้านครสวรรค์อันนี้เป็นเส้นทางที่ใช้อยู่ปกติแล้วก็ปริมาณจราจรก็ค่อนข้างจะหนาแน่นในช่วงช่วงเดินทางนะครับ
อืม ครับ
เส้นทางเลี่ยงครับก็จะมีเส้นทางแรกนะครับก็ใช้ไปทางกรุงเทพไปทางจังหวัดนนทบุรีครับวิ่งเส้นทางหลวงหมายเลขสามสี่ศูนย์บางบัวทองสุพรรณบุรีนะครับพอถึงสุพรรณบุรีก็ต่อสามสี่ศูนย์เช่นเดิมนะครับเป็น
อืม ครับ
สุพรรณบุรีชัยนาทนะครับ
อืม
พอถึงจังหวัดชัยนาทก็จะเข้าทางหลวงหมายเลขหนึ่งพหลโยธินมุ่งหน้าสู่จังหวัดนครสวรรค์นะครับ
ครับ
ซึ่งเส้นนี้เนี่ยจะสะดวกสำหรับพี่น้องประชาชนที่อยู่ทางฝั่งธนบุรีนะครับก็คือไม่ต้องเข้ามาที่ถนนพหลโยธินสามารถใช้
อืม
เส้นทางจังหวัดนนทบุรีสายสามสี่ศูนย์บางบัวทองสุพรรณบุรีได้ครับ
ครับ
อีกอีกเส้นหนึ่งนะครับก็จะเป็นเส้นทางภาคไปภาคเหนือเหมือนกันก็คือใช้กรุงเทพรังสิตวังน้อยแต่วิ่งทางนี้จะเข้าสายสามสิบสองสายเอเชียนะครับก็ใช้ทางหลวงหมายเลขหนึ่งนะครับ
อืมค่ะ
พหลโยธินต่อนะครับไปจนบรรจบอำเภอตากฟ้านะครับเข้าทางหลวงหมายเลขสิบเอ็ดนะครับจากนั้นก็มุ่งหน้าสู่จังหวัดพิษณุโลกได้นะครับ
อืม
อีกเส้นหนึ่งที่ไปภาคเหนือก็กรุงเทพรังสิตต่างระดับคลองหลวงนะครับ
อืม
แล้วใช้ตรงบริเวณเชียงรากน้อยนะครับเป็นทางหลวงหมายเลขสามสองหนึ่งสี่
อืม ครับ
เข้าทางหลวงหมายเลขสามสี่เจ็ดก็จะมุ่งหน้าสู่ภาคเหนือ
อืม
นะครับ
อ๋อ
ได้เช่นกันครับ
ครับผม อันนี้คือพื้นที่ภาค
อืม
ครับ
เหนือ ครับผม
ครับ ส่วนภาคตะวันออกเฉียงเหนือครับภาคภาคอีสานนะครับ
ค่ะ
ตรงเส้นทางที่ใช้กันเส้นหลักอยู่ปัจจุบันก็จะเป็นกรุงเทพวังน้อยทางหลวงหมายเลขหนึ่งมุ่งหน้าสระบุรีปากช่องถึงสีคิ้วแล้วก็เข้าถนนมิตรภาพนะครับทางหลวงหมายเลขสองมุ่งหน้าจังหวัดนครราชสีมาซึ่งตรงนี้จะเป็นจุดที่มีปริมาณจราจรหนาแน่นนะครับ ก็เส้นทางเลี่ยงนะครับก็สามารถใช้กรุงเทพสระบุรีทางหลวงหมายเลขหนึ่งไปถึงตำบลม่วงค่อมนะครับเข้าทางหลวงหมายเลขสองศูนย์ห้าใช้อำเภอท่าหลวงนะครับทางหลวงหมายเลขสองสองห้าหกแล้วก็วิ่งไปถึงอำเภอด่านขุนทดนะครับซึ่งใช้ทางหลวงหมายเลขสองหนึ่งสี่แปดและเข้าที่อำเภอขามทะเลสอทางหลวงหมายเลขสองศูนย์หกแปด
อืม
ก็จะมุ่งหน้าสู่จังหวัดนครราชสีมาอันนี้เป็นเส้นทางเลี่ยงที่หนึ่งนะครับ
ครับ
เส้นทางเลี่ยงที่สองครับสามารถใช้เส้นกรุงเทพไปนครนายกนะครับอันนี้จะหลบมาทางจังหวัดนครนายกทางหลวงหมายเลขสามศูนย์ห้าถึงอำเภอบ้านนานะครับทางหลวงหมายเลขสามศูนย์ห้าหนึ่งแล้วก็เข้าไปที่อำเภอแก่งคอยทางหลวงหมายเลขสามสองสองสอง
อืม
แล้วก็วิ่งสู่อำเภอปากช่องทางหลวงหมายเลขสองถนนมิตรภาพมุ่งสู่จังหวัดนครราชสีมานะครับ
อืม
ครับ
อีกเส้นหนึ่งครับที่ที่หลบบริเวณถนนมิตรภาพนะครับ
อืม
ก็จะเป็นกรุงเทพไปทางใช้ทางจังหวัดฉะเชิงเทรานะครับ
อืม
ทางทางหลวงหมายเลขสามหนึ่งสี่นะครับ
อืม
หรือสามศูนย์แล้วก็อีกเส้นหนึ่งคือสามศูนย์สี่นะครับไปที่อำเภอพนมสารคามเข้ากบินทร์บุรีวังน้ำเขียวปักธงชัย
อืม
ที่ทางหลวงหมายเลข
อา
ค่ะ
สามศูนย์สี่ก็จะมุ่งหน้าสู่นครราชสีมาได้เช่นกันครับ
ค่ะคืออย่างเหนือกับอีสานเนี่ยรถจะแน่นมากนะคะ
ครับ
เรามีเส้นทางเลือกแบบนี้เนี่ย
อืม
เอ่อ ที่ผ่านมาประชาชนเขาเลือกใช้ด้วยไหมคะ ท่านผอคะ
ก็ที่ผ่านมานะครับพี่น้องประชาชนก็เลือกใช้นะครับแล้วก็อันที่สองนะครับประชาชนก็จะมีการโทรมาสอบถามเส้นทางนะครับที่หนึ่งห้าแปดหกสายด่วนของกรมทางหลวงทางเราก็จะแนะนำเส้นทางเลี่ยงตามที่ได้นำเรียนไว้นะครับ
อ๋อ ค่ะ
ครับผมเออ
เออแสดงว่าเขาก็สนใจ อ้าว เดี๋ยวยังมีของภาคตะวันออกกับภาคใต้ด้วย
ยัง
เดี๋ยวขอดูเส้นทาง
ครับ ภาคตะวันออก
เลือกหน่อยนะคะ ค่ะให้ให้ท่านผอแนะนำค่ะ
ครับ ในส่วนภาคภาคตะวันออกนะครับเส้นทางที่ใช้ปกตินะครับก็จะมีเส้นกรุงเทพอำเภอบางปะกงก็คือทางหลวงหมายเลขสามสิบสี่บางนาตราดนะครับมุ่งหน้าสู่จังหวัดชลบุรีนะครับแล้วก็ใช้ทางหลวงหมายเลขสามถนนสุขุมวิท คราวนี้ก็จะมีทางเลี่ยงสองทางนะครับ ทางแรกก็คือใช้ทางหลวงพิเศษหมายเลขเจ็ดครับมอเตอร์เวย์ของกรมทางหลวงนะครับ มุ่งหน้าสู่จังหวัดชลบุรีนะครับ
อืม ครับ
กับทางที่สองก็วิ่งทางกรุงเทพไปอำเภอพนัสนิคมครับ เข้าจังหวัดชลบุรีที่ทางหลวงหมายเลขสามศูนย์สี่ครับ
อืม ครับผม
อืม
อันนี้คือภาคตะวันออก ส่วนภาคใต้ล่ะครับ
ค่ะ
ครับ
คาดว่าน่าจะมีประชาชนเดินทางเยอะพอสมควร
ภาคใต้ครับเส้นทาง
อืม
เหมือนกัน
ครับเส้นภาคใต้เนี่ยเส้นทางที่ใช้หลักกันอยู่นะครับ ก็คือกรุงเทพมุ่งสู่จังหวัดสมุทรสาครสมุทรสงครามที่ทางหลวงหมายเลขสามสิบห้านะครับ ถนนพระรามสองนะครับ
ครับ
เราวิ่งถึงแวดแยกวังมะนาวจังหวัดเพชรบุรีเพื่อบรรจบทางหลวงหมายเลขสี่ถนนเพชรเกษมมุ่งหน้าสู่จังหวัดประจวบคีรีขันธ์นะครับ เส้นทางเลี่ยงจะมีสองเส้นทางครับ เส้นทางแรกก็คือใช้เส้นทางจากกรุงเทพไปอำเภอสามพรานครับ
อืม
วิ่งมุ่งหน้าอำเภอนครชัยศรีจังหวัดนครปฐมจังหวัดราชบุรีแล้วก็ไปบรรจบแยกวังมะนาวจังหวัดเพชรบุรีทางหลวงหมายเลขสี่ถนนเพชรเกษมนะครับ
อืม
อีกเส้นทางหนึ่งก็ใช้ทางหลวงหมายเลขสามสามแปดครับปิ่นเกล้านครชัยศรีนะครับกรุงเทพก็คือมุ่งหน้าถนนบรมราชชนนีครับเข้าไปที่อำเภอนครชัยศรีจังหวัด
อืม
อา
นครปฐมแล้วก็จังหวัดราชบุรีมุ่งหน้าแยกวังมะนาวครับ
อา
ครับผมอะนี่คือเส้นทางในการที่จะให้ประชาชนได้เลือกกันด้วยว่าอยากจะเดินทางไปใช้พื้นที่ไหนยังไง
นะคะ ค่ะ
แต่ทีนี้ครับเห็นบอกว่ามีของขวัญมอบให้กับประชาชนในช่วงสงกรานต์นี้ด้วยมีอะไรบ้างครับ
เออ ค่ะ
ครับในปีนี้นะครับกรมทางหลวงก็จะมีอย่างแรกนะครับได้มีการยกเว้นค่าผ่านทางมอเตอร์เวย์นะครับทางหลวงหมายเลขเจ็ดแล้วก็ทางหลวงพิเศษหมายเลขเก้านะครับ
ครับ
ระหว่างวันพุธที่สิบสองนะครับเมษายนเวลาเที่ยงคืนหนึ่งนาทีนะครับ
เออ ค่ะ
อืม
จนถึงวันอังคารที่สิบแปดเมษายนเวลา ยี่สิบสี่จุดศูนย์ศูนย์ น.นะครับ
ครับ
แล้วก็อีกเรื่องหนึ่งนะครับทางกรมทางหลวงนะครับก็ได้มีการเปิดให้ใช้ชั่วคราวนะครับ ของทางหลวงพิเศษหมายเลขหกนะครับบางปะอินโคราชนะครับ
อ๋อ
ซึ่งตรงนี้จะเป็นการเปิดใช้ชั่วคราวระหว่างวันที่ สิบสองถึงสิบแปด นะครับเพื่อช่วยระบายรถตรงถนนมิตรภาพนะครับซึ่งวันที่ สิบสองถึงสิบสี่ เมษายนเนี่ยจะเป็นการเดินรถนะครับทางเดียวนะครับบุกเป็นขาออกจากกรุงเทพนะครับ
ครับ
ส่วนวันที่ สิบห้าถึงสิบแปด ก็จะเป็นเดินรถทางเดียวเป็นฝั่งขาเข้าก็คือจากฝั่งโคราชเข้ามากรุงเทพครับ
อืมครับผม
อืมนะคะ นะ อย่างประชาชนเวลาเขาจะเช็กสภาพแบบ real time ค่ะ เขาจะเช็กยังไงได้คะ ค่ะ
ในในส่วนที่จะเช็ค real time นะครับกรมกรมทางหลวงเองเราก็มีแอปพลิเคชันอยู่นะครับที่ให้พี่น้องประชาชนสามารถโหลดได้นะครับเพื่อดูสภาพจราจรจริงแบบออนไลน์นะครับก็คือมีแอปพลิเคชัน M Traffic นะครับอันนี้จะเป็นส่วนของทางหลวงพิเศษหรือมอเตอร์เวย์นะครับอีกแอปพลิเคชันหนึ่งคือ
อืม
Thailand Highway Traffic ครับ
ครับผม
ที่ที่ที่จะโหลดได้นะครับเพื่อดูดูกล้องของ
อืม
ซี ซี ที วี ของเรานะครับนอกจากนี้เนี่ยในการรายงานครับเรายังมี Facebook Twitter แล้วก็เว็บไซต์ของกรมทางหลวงนะครับรวมไปถึงสายด่วนกรมทางหลวงหนึ่งห้าแปดหกโทรฟรียี่สิบสี่ชั่วโมงครับให้บริการอยู่ครับ
อืม อา
อ๋อ เพราะฉะนั้นโทรสอบถามได้เลยใช่ไหมว่าเส้นทางไหนตอนนี้เป็นยังไงบ้าง ติดมากน้อยแค่ไหน โทรตรวจสอบได้เลยใช่ไหมครับ
ครับผมตรวจสอบได้เลยครับหรือจะตรวจสอบด้วยตัวเองผ่านแอปพลิเคชันที่ที่ได้นำเรียนไว้
อืม ค่ะ ค่ะ
ครับ
ท้ายที่สุดเลยค่ะ ท่านผอ. มีอะไรอยากจะฝากถึงพี่น้องประชาชนที่จะเดินทางคะ
ครับก็เนื่องเนื่องในเทศกาลสงกรานต์ปีนี้นะครับเราคาดการณ์กันแล้วแล้วก็ปริมาณจราจรเนี่ยน่าจะมากกว่าปีสงกรานต์ปีที่แล้วนะครับเพราะฉะนั้นขอ
อืม
แนะนำให้พี่น้องประชาชนต่างๆนะครับผู้ใช้ทางได้วางแผนการเดินทางล่วงหน้านะครับตรวจเช็คสภาพรถความพร้อมนะครับทั้งยานพาหนะและก็ผู้ขับขี่ให้มีความพร้อมนะครับเพราะนอกจากนี้ก็ช่วยเพิ่มความระมัดระวังในการขับขี่นะครับแล้วก็ปฏิบัติตามกฎจราจรอย่างเคร่งครัดครับเพื่อให้เดินทางได้ปลอดภัยนะครับ
อืม อืม
แล้วก็ทางกรมทางหลวงเองเราก็พร้อมให้บริการตลอด
อืม
ยี่สิบสี่ ชั่วโมงกับพี่น้องประชาชนนะครับที่หมายเลขหนึ่งห้าแปดหกครับ
ครับผม
ค่ะขอบพระคุณมากนะคะ ขอบพระคุณมากเลยค่ะท่านผอ
เออ
นะคะเห็นบอกที่กรมทางหลวงเองที่เขาตั้งเป็น
ครับ
war room เลยนะ เขาจะติดตามสถานการณ์
ใช่ คอยตรวจสอบให้ตลอด
ใช่คอยดู
ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลย คือเจ้าหน้าที่ไม่ได้พัก ไม่ได้พักสงกรานต์เลยทำงาน
เออ ผอผอไม่ได้ไปไหนใช่ไหมคะ อยู่ที่ war room ที่กรมใช่ไหมคะ
อ๋อไม่ได้ไปไหนครับอยู่ที่กรมครับ
ครับอา คอยดูแล
นะอยู่ติดตาม อ่ะนี่
อืม
อันนี้เข้าไปดูแบบ
นี่ใช่
real time แล้วค่ะ
เขาแบบ real time อย่างที่เมื่อกี้ผอ.
เออ
แนะนำเลย คือเข้าแอปไปปุ๊บโอ้โฮ
ค่ะ อืม
บอกเลยเส้นลงใต้ตอนนี้แน่นมากคุณผู้ชม
เป็นไงคะ
เนี่ยคือแบบแดงเถือกเลย
แดง
และสามารถที่จะคลิกเข้าไปดู
เออ
อันนี้เป็นกล้อง กล้องสด ๆได้
อ๋อ
อา เห็นชัดเจน
เนี่ยแต่เขาทันสมัยนะ เขามีอันเนี้ยดูอยู่ตลอดเดี๋ยวอ่ะ
ครับ เนี่ยเป็น เป็น อันนี้ก็เป็นกล้องเลย เราสามารถเลือกได้เลยว่าจุดไหนเป็นยังไง
อ๋อ
กล้องก็สามารถที่จะบอกได้เลยว่าปริมาณรถมากน้อยแค่ไหนด้วยเหมือนกัน
ค่ะ นะคะ อ่ะขอบพระคุณมากนะคะ
อา
ขอบพระคุณค่ะ
ครับ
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 ค่ะ
ผม
ขอบคุณครับคุณยศคุณทิพย์ครับ
ค่ะนะคะ
ขอบคุณครับ